นี่คือรายการหนึ่งถ้วยกาแฟทาง Podcast หนึ่งถ้วยกาแฟวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวของนางอองซานซูจีอุ้ยพูดมาหลายตอนละ ตอนนี้เป็นตอนที่ 21 นะครับ พูดไปพูดมาพูดมาพูดไป เมื่อวานนี้คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 อองซานซูจีกับคณะก็ถูกรัฐประหารล่ะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวอยู่ตรงแห่งหนตำบลใด นะซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่ สำหรับพวกเราในวันนี้และเมื่อวานนี้ด้วย วันนี้ก็เลยต้องมาพูดต่อล่ะครับ พูดต่อในที่นี้หมายความว่าจะพูดถึงว่า ไทม์ไลน์ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยจนถึงเมื่อวันนี้เนี่ยครับว่าอองซานซูจีเนี่ย เป็นมาเป็นไปอย่างไรเอาสั้นๆก่อน นะครับอองซานซูจีนั้นปัจจุบันเธออายุ 75 ปีแล้วครับไม่ใช่น้อย แล้วเธอก็เป็นนักโทษการเมืองที่พลิกผันสู่การเป็นผู้นำพม่า หลังจากที่ได้รับชัยชนะแบบถล่มทลาย เมื่อปี 2538 นะครับ ในปี 2015 นะครับขออภัย นะ และเธอก็ได้จัดตั้งรัฐบาลพลเรือนชุดแรกของประเทศ ใน รอบครึ่งศตวรรษก่อนถูก รัฐบาล ทหารเนี่ยรัฐประหารเธออีก ซูจีนั้นเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของอองซานนะครับอองซานนั้นถือว่าเป็น วีรบุรุษในขวัญใจชาวพม่าเลยครับ ในขณะที่อองซานพ่อของซูจีนั้นกำลังประชุมกันอยู่ ก็มี กองกำลังทหารล่ะครับก็มายิงอองซานพร้อมคณะ ตายครับคาที่ หลายศพ ตอนนั้นนี่ซูจีอายุอานามได้2 ขวบเท่านั้นแหละไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ส่วนใหญ่ นะครับแม่ก็จะเป็นคนเลี้ยงแม่เธอนั้นชื่อดอควินจีนะครับเป็นพยาบาล ในช่วงเวลานั้น ตอนที่พ่อของอองซานเสียชีวิตนั้น เขามีพี่น้องอยู่3 คน นะครับ เธอเป็นคนสุดท้อง หลังจากที่ ซูจีเติบใหญ่ขึ้นมาก็ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะไปอยู่อินเดียกับแม่ ไปเรียนหนังสือที่นั่น ที่กรุงนิวเดลีเพราะว่าแม่ไปเป็นเอกอัครราชทูตพม่าประจำอินเดีย แล้วก็เดินทางไปเรียนต่อที่อังกฤษ แล้วก็ไปพบกับ แฟนครับตอนนั้นต้องเรียกว่าแฟนก่อนคือไมเคิลอลิส ไมเคิลอลิสนั้นก็เรียนหนังสือไปด้วยทำด็อกเตอร์ไปด้วย ก็ไปเจอกันครับที่อังกฤษ ในระหว่างที่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ต่อมา ซูจีก็ได้แต่งงานกับไมเคิลอลิส ท่ามกลางความไม่พอใจ ของผู้เป็นแม่ ดอขินจี รวมทั้งพี่ชายด้วยตอนนั้นพี่ชายเขาอยู่ที่อเมริกา เรียนวิศวกรอยู่ เป็นวิศวกรนะครับ ทั้งญาติพี่น้องไม่พอใจเพราะว่าเขาต้องการให้ซูจีนี่แต่งงานกับคนพม่า เชื้อสายเดียวกันเพราะมันจะมีผลต่อด้านการเมือง นะครับซึ่งในเวลาต่อมาก็มีผลจริงๆนั่นแหละ แต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานแรง สนับสนุนของประชาชนชาวพม่าได้ ก็ได้เป็นผู้นำ ในเชิง ที่อยู่เบื้องหลังแต่นั่นคือตัวจริง ในตอนที่นางซูจีอยู่ที่อังกฤษ ก็ได้แต่งงานกันแล้วครับ มีลูก2 คนเป็นลูกผู้ชาย ต่อมาในปี 1988 ซูจีก็เดินทางกลับกรุงย่างกุ้ง มาดูแม่ครับแม่กำลังป่วยหนักเลย แล้ว มาตอนนั้นถ้าท่านได้ฟังผมพูดในตอนแรกๆนู้นนะครับประวัติของเธอ ก็คือ มาเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล ย่างกุ้งนั่นแหละ ในตอนนั้น รัฐบาลทหารเนวินก็ปราบปรามนักศึกษา ที่ก่อตั้ง ต่อต้านกองทัพ นะ เห็นคนบาดเจ็บล้มหายตายจากมารักษาตัวที่โรงพยาบาล ก็รู้สึกเศร้าสลด แต่ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะเป็นผู้นำเลยนะครับซูจีนั่นแหละ นะแต่ต่อมาก็ทนเห็นความ บาดเจ็บล้มหายตายจากของ ประชาชนชาวพม่าไม่ได้ ก็เลย เข้าร่วมกับขบวนการนักศึกษาไป ขึ้นเวทีหลายครั้ง ซูจีนั้นเธอมีวาทศิลป์ที่คมคายเพราะจริงๆแล้ว พ่อแม่เองอยากให้เรียนทาง เศรษฐศาสตร์แต่ว่าเธอชอบวรรณกรรม ชอบวรรณคดีแน่นอนแหละครับการขึ้นพูดปราศัยโน้มน้าวจิตใจนั้นใช้ได้เลยครับ มีวาทศิลป์คารมคมคาย นะ เวลาขึ้นไปปราศัย จนกระทั่งว่า รัฐบาลทหารพม่าโอ้ยเห็นอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว สงสัยพวกเราจะไม่ได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินก็เลยจับซูจี ไม่ได้ขังนะครับกักบริเวณไว้ที่บ้าน ซึ่งบ้านนั้นเป็นบ้านพักริมทะเลสาบ ของครอบครัว จนกระทั่งถึงปี 2010 นะครับ 2010 ก็คือ 2553 นั่นเอง จึงได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวในช่วงสั้นๆ ซูจีนั้นตัดสินใจอยู่ในพม่าต่อนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อในการรณรงค์เรียกร้องประชาธิปไตย แม้ว่ากองทัพจะแสดงท่าที ที่ชัดเจนว่ายินยอมให้ซูจีเดินทางออกนอกประเทศไปเสียอย่าได้มา เพราะว่าทางกองทัพเองก็รู้แหละครับว่าซูจีนั้น ประชาชนสนับสนุนมาก นะครับถ้าให้อยู่ จะเป็นหอกข้างแคร่ในตอนนั้นนะก็คือทหารบอกไปก็ไปออกไปเลย นะครับและตอนนั้นตอนที่สามีเธอเสียชีวิตในต่างแดนเนี่ย เสียชีวิตที่อังกฤษด้วยโรคมะเร็งในปี 1999 นะ คือถ้าซูจีไปเนี่ย ไปก็ไปได้ครับแต่กลับไม่ได้แล้วครับทีนี้ เธอก็เลยตัดสินใจไม่ไป งานศพของสามีด็อกเตอร์ไมเคิลอาริส สามีของเธอก็เสียชีวิตไปเธอก็ไม่ได้ไปร่วมงานศพ เพราะถ้าออกไปแล้วกลับมาไม่ได้แน่นอน นะครับ ในปี 1991 ซูจีก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ เธอก็ไม่ได้ไปรับหรอกครับ ก็เลยมอบอำนาจมอบหมายให้อเล็กซานเดอร์ซึ่งเป็นลูกชายคนโตไปรับแทน ในปี 2000 นั้นซูจีก็ถูกควบคุมตัวนานนะครับนาน 19 เดือนก็ปีกว่าแล้วครับ เห็นไหม นานโขเลย จนกระทั่งถึงปี 2010 พรรคของกองทัพได้ชัยชนะแบบถล่มทลายในการเลือกตั้ง ซึ่งตอนนั้นพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ LND นะครับ NLD ของซูจี ไม่ได้ลงแข่งด้วยเนื่องจากว่า มองดูแล้วนี่กฎหมายที่ควบคุมการเลือกตั้งมันไม่เป็นธรรมตอนนั้นน่ะก็เลยไม่ได้ลงแข่ง กองทัพจึงจัดตั้งรัฐบาล นะครับกึ่งพลเรือน นำโดยอดีตนายพลเต็งเส่งล่ะครับ แล้วก็มีการปล่อยตัวซูจี ในอีกไม่กี่วันต่อมา เพราะว่าคงจะหมดฤทธิ์แล้ว และที่สำคัญรัฐบาลทหารพม่าก็ตั้งรัฐบาลได้แล้ว นำโดยนายพลเต็งเส่ง ในเดือนสิงหาคม 2011 นะครับเป็นครั้งแรกที่ซูจี ได้พบกับประธานาธิบดีเต็งเส่ง และก็เป็นจุดเริ่มต้นช่วงเวลาแห่งการปฏิสังสรรค์ กับรัฐบาลของบรรดาอดีตนายทหาร ของพม่าที่ตำแหน่งสูงๆใหญ่โตมโหฬารนะครับไม่ธรรมดา นายทหารของพม่าเนี่ย ในปี 2012 ประเทศตะวันตกส่วนใหญ่ก็ยกเลิกมาตรการ คว่ำบาตรพม่า ขณะที่เต็งเส่งก็ปล่อยนักโทษการเมืองหลายร้อยคน และก็เริ่มต้นปฏิรูปการเมือง เดือนเมษายนนั้นซูจีก็เลยตัดสินใจ ลงเลือกตั้ง ในนามพรรค LND นะครับ ก็เข้ามาครับในสภา แบบถล่มทลายเหมือนกันเข้ามา 43 ที่นั่งเลยครับ นะจาก 44 ที่นั่งนี่ก็ถือว่าสุดยอดหายไป เก้าอี้เดียวให้คนอื่นไป ในต้นเดือนมิถุนายนปี 2012 ก็เกิดการปะทะกันระหว่างชาวพุทธและมุสลิมโรฮิงญา ที่ยะไข่ครับแถวอารากันทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนู่นแหละครับ ตายไป 80 ทั้งฝ่ายพุทธฝ่ายมุสลิมตอนนั้น นะครับในปี 2015 พรรค LND ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย ไม่มีใครที่จะเหนือกว่าได้ <coughs> ทำให้ซูจีขึ้นสู่อำนาจในตำแหน่งที่ปรึกษารัฐนะครับตำแหน่งนี้ เพราะว่าเธอเองเนี่ยเธอมีสามีชาวต่างชาติ รัฐธรรมนูญไม่ให้ครับ ก็ได้เป็นแค่ที่ปรึกษารัฐแต่ว่าที่ปรึกษารัฐใหญ่สุดแล้วครับถ้าพูดถึงโดยพฤตินัยแล้วเนี่ย นะ ซูจีนี่เปรียบเสมือนประธานาธิบดีอยู่แล้ว นะครับจะทำอะไรก็ต้องผ่านเธอซะก่อน ซึ่งตอนนั้นไม่ได้เป็นประธานาธิบดีก็จริง ก็ตั้งเป็นที่ปรึกษารัฐ ซึ่งเป็นตำแหน่งพิเศษ นะครับแล้วทำให้ซูจีก็พยายามยุติสงครามกลางเมือง ทั้งชนกลุ่มน้อยมากมาย นะครับมาพวกเราจับมือกันพัฒนาประเทศ ดึงนักลงทุนจากต่างชาติมา แล้วที่สำคัญที่ทหารไม่พอใจคือลดทอนบทบาททางการเมืองของกองทัพลงไป นะ หลายอย่างหลายกรณีทหารก็ไม่พอใจล่ะครับ ที่ลดบทบาทเขาโดยเฉพาะ จะให้ชนกลุ่มต่างๆเนี่ย ที่มีมุขมนตรีอยู่หลายรัฐเนี่ย ไปบริหารเอง นะครับเพื่อสร้างความเจริญให้กับ ตรงนั้นไปเช่นรัฐมอนสเตทพวกนี้ที่อยู่แถวๆบ้านเราใกล้ๆกันเลียงพวกนี้นะครับทหารไม่ชอบครับ เพราะว่าทหารมองแล้วถ้าให้รัฐพวกนี้เจริญเติบโตไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ขอแยกตัว เหมือนสัญญาปางหลงตอนนั้นจำได้ไหมสัญญาปางหลง หลังจากที่อังกฤษ นะครับบอกว่าเราจะ ไปแล้วนะ ก็เขียนสัญญาปางหลงกัน นะครับ อีกสัก 4-5 ปีแล้วก็แยกกันเป็นประเทศเลยสุดท้ายพม่าไม่ยอมนะครับ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ ในการที่ซูจีเข้ามาบริหารประเทศก็ดึงการลงทุนมา จากต่างประเทศมามากมาย พันธมิตรตะวันตก ก็มา อังกฤษอเมริกันอินเดีย มารวมทั้งจีนด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาคือชาวโรฮิงญา ชาวโรฮิงญานี่เป็นมุสลิม ไม่ค่อยถูกกันลบราฆ่าฟันกันอยู่ ซึ่งเธอเองก็ไม่ค่อยจะ สนใจสักเท่าใดทหารก็เข้าไปปราบ นะครับจนกระทั่งว่า คณะกรรมการที่ปรึกษาของโคฟี่อันนัม อดีตเลขาธิการสหประชาชาตินั้นก็เข้ามาทำการสอบสวน นะครับ แต่ทีนี้ หลังจากที่โคฟี่อันนันเผยแพร่รายงานในเดือนสิงหาคม 2017 ซึ่งถือว่า มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะกลุ่มติดอาวุธชาวโรฮิงญา ได้โจมตีกองกำลังความมั่นคงหลายแห่งในรัฐยะไข่หรืออารักัน นะครับ และกองทัพพม่าก็ตอบโต้ ไม่ธรรมดาตอบโต้แรงเหมือนกัน นะเผาหมู่บ้านหลายแห่งเป็นร้อย แล้วก็สังหารชาวโรฮิงญา นะชาวโรฮิงญาก็ หนีกระเซาะกระเซิงมานะครับไม่ว่าจะหนีไปทางทิศตะวันตก ก็คือไปที่บังคลาเทศเป็นแสนนะครับ บางคนก็เป็นมนุษย์เรือ ล่องเรือต้องแนงต้องแนงมาทางนู้นแหละมาถึงภาคใต้บ้านเรา นะมาถึงเราเราก็ผลักออกไปอีก นะก็ไปอยู่ที่มาเลเซียอยู่ที่อินโดนีเซียนู่นแหละ <coughs> ซึ่งในครั้งนั้นสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่ง UN ก็ระบุว่า เป็นกรณีการล้างเผ่าพันธุ์ตามนิยามในตำรา เหตุการณ์ในครั้งนั้นกดดันให้ชาวโรฮิงญา ประมาณ 730,000 คนอพยพหนีไปทุกทิศทุกทาง ไปมากที่สุดคือไปบังกลาเทศนะครับ ในปี 2019 ซูจีเดินทางไปยังกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ เพื่อเผชิญข้อกล่าวหาว่ารัฐบาลพม่ากระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ โดยเธอยอมรับว่าอาจมีการก่ออาชญากรรมสงคราม แต่เธอยืนยันว่าการดำเนินการที่ว่าไปนั้นเป็นการปฏิบัติการทางทหาร ต่อผู้ก่อการร้ายซึ่งถือว่ามีความชอบธรรม นะเธอก็บอกว่าอุ้ยชาวโรฮิงญาเนี่ยมาฆ่าคนพม่า ต้องการแบ่งแยกดินแดนขัดต่อรัฐธรรมนูญทหารเขาก็บุก ปี 2020 ผลสำรวจของกลุ่มติดตามการเลือกตั้ง People Alliance นะครับ for Credit Election ก็พบว่าประชาชนร้อยละ 79 ยังไว้ใจและก็ยังรักซูจีอยู่ นะ คือปี 2020 เนี่ยยังมากกว่าปี 2019 นะครับ คะแนนนิยมอ่ะ ซูจีได้รับคะแนนนิยมมาก เพราะว่าคนพม่าก็เริ่มที่จะ ลืมตาอ้าปากได้เศรษฐกิจการลงทุนต่างๆคนพม่าไม่ต้องหนีมาต่างประเทศ มาทำงานในบ้านเรา นะคนที่อยู่ที่นู่นเขาก็มีงานทำ นะคนที่เข้ามาต่างประเทศก็มีพาสปอร์ตมาทำงานไม่ได้หลบลี้หนีภัยมา คนก็ชอบซูจี ดังนั้นภายหลังการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยครับ 2020 ผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการก็ชี้ว่า พรรคของซูจีนี่นะครับ ได้เข้าไปนั่งในสภา แน่นเอียดเลย นะครับ แต่ว่าทหารเขาไม่ชอบ ทหารบอกว่าเอ้ย คุณน่ะทุจริต นะไปนับใหม่ดิ โกงการเลือกตั้งนี่ว่าทหารเขาบอก นะครับแล้วก็ยังมีประเด็นอื่นๆนะ แต่ว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาพฤศจิกาธันวามกรา 2-3 เดือนเนี่ย แล้วเมื่อวานนี้ครับวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 เขาจะมีการประชุมรัฐสภาของเมียนมานะครับที่กรุงเนปิดอร์ นะ ทหารก็เลยเอารถถังมา เอาปืนมาล้อมกรอบแล้วก็ควบคุมตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวเท่าที่ทราบเป็นข่าวมานี่นอกจากนางองซานซูจีแล้วก็ยังมีประธานาธิบดี มีมุขมนตรีก็คือผู้นำรัฐต่างๆเนี่ยเขามีเยอะนะครับ รัฐมอญรัฐกะเหรี่ยงรัฐชินอะไรพวกนี้ ถูกจับกุมตัวไปด้วย แล้วทางทหารพม่าเองก็บอกว่าจะใช้เวลา Emergency ภาวะฉุกเฉิน1 ปีครับขอเวลา1 ปี นะตามรัฐธรรมนูญ แล้วอาจจะต่อได้อีก6 เดือนก็รอดูข่าวนี้ต่อไป เพราะว่าการที่พม่าดำเนินการอย่างนี้เนี่ย ถามว่ามันเป็นผลดีกับประเทศไทยไหม มันก็ไม่เป็นผลดีหรอกครับถ้าพูดถึงนะ ถ้าเขาเจริญ ใช่ไหมมีการค้าการขาย บ้านเราก็ได้มีการขายการซื้อทรัพยากรมาใช้ในบ้านเรา เพราะว่าทรัพยากรต่างๆของพม่านั้นมากมายก่ายกอง คนพม่าก็มาใช้แรงงานก็ถูกกฎหมายไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอยู่ นะอันนี้คือส่วนหนึ่ง ในไทม์ไลน์ของซูจี ทีนี้ ผมก็จะพูดต่อแล้วครับพูดมาหลายวันแล้ว ตั้ง21ตอนแล้วเนี่ยซึ่งจริงผมก็ไม่แน่ใจไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะมีรัฐประหารในพม่านะครับไม่รู้อะไรดลใจ ให้ผมไปค้นคว้าหาข้อมูล นะครับไปหาหนังสือมาดูมาอ่าน แล้วก็มาเล่าให้ฟัง เรื่ององซานซูจีเนี่ยไม่รู้มีอะไรดลใจแต่ว่า สนใจพม่าอยู่ก็เลยจะมาเล่าต่อให้ฟังสัก10 นาทีจากนี้ไปนะครับ นั่นก็คือว่า ในตอนก่อนหน้านั้นประมาณปี 2531 อันนี้ย้อนอดีตนิดนึงนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการรัฐประหาร ย้อนอดีตไปเมื่อเดือน 8 วันที่ 8 ปี 1988 ครับถ้าเป็นตรงๆก็จะเป็นประมาณวันที่ 8 สิงหาคม 2531 ประมาณนี้เลข 8 คือทางพม่าเองเขาก็ถือฤกษ์ถือยามนะคนพม่าเนี่ยเหมือนบ้านเราเลย นะครับเชื่อโชคชะตา เชื่อบุญกรรมนำแต่งมากกว่าไทยอีกแหละอ่ะสังเกตดูถ้าว่าไปวัดนี่ก็จะเจอคนพม่าทำบุญเยอะ นะครับเขาจะเชื่ออย่างนี้มากเชื่อหมอดูอะไรพวกนี้ นะหมอดูอีทีใช่ไหมล่ะพวกเราก็เคยไปดูกันหลายคนแต่หมอดูอีทีก็ตายไปแล้วเห็นว่า ทีนี้เรามาดูกันว่าในวันนั้นน่ะนะครับทางนักศึกษาทาง กระบวนการต่างๆก็ถือฤกษ์งามยามดีในวันที่ 8 เดือน 8 ปี 1988 ดำเนินการเดินขบวนเรียกร้องประชาธิปไตย นะครับแล้วในตอนนั้นเองเนี่ยทางรัฐบาลทหารพม่าในเวลานั้นเนี่ย ก็ออกมาปราบปรามประชาชนของตนเองนะครับ จนกระทั่งว่าสมาคมทนายความก็ออกมาแถลงการเหมือนกันแถลงเสร็จ นะเขาก็เขียนเซ็นชื่อบัญชีหางว่าวมา50 คนแนบมาด้วย ไม่ใช่เขียนมาเฉยๆนะครับจนกระทั่งวันที่19 สิงหาคม 2531 ดร.มองมอง นะดร.มองมองนี่ ก็ เป็นประธานาธิบดีตอนนั้นน่ะก็เลยถูกเนวิน นะครับ ถูกเนวิน ปลด คนที่ใหญ่กว่าประธานาธิบดีไม่รู้เป็นใครก็คือไม่มีตำแหน่งนั้นดร.มองมองก็ถูกเนวินปลดออกจากตำแหน่งดร.เนวินนี่นายพลเนวินใหญ่กว่าเพื่อนถ้าลูกพูดไปแล้วนะครับ ปลดออกไป นะครับแล้วไปขังเลย เพราะว่าสงสัยว่าดร.มองมองนี่แกก็อายุ63 ปีแล้ว นะ ตัดสินใจทำอะไร ก็ไม่ค่อยจะแม่นยำ เพราะนั้น นะเขาก็เลยปลดออกไปเสีย แต่ความพยายามที่จะหาแนวทางประนีประนอมของดร.มองมอง ก็ยังไม่เพียงพอที่จะระงับความวุ่นวายในทุกเรื่อง เพื่อแก้ปัญหาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นมณฑลไม่ว่าจะเป็นเขตชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ย คือพม่าเองเขามีชนกลุ่มน้อยเยอะนะครับผมก็นั่งคิดเวลานั่งอยู่เฉยนั่งขับรถก็นั่งคิดว่าเอ๊ะ บ้านเรานี่ชนกลุ่มน้อยมีไหมเนี่ยถ้าพูดถึงการปกครอง ในบ้านเรานะถ้าพูดถึงการปกครองในบ้านเรา ชนกลุ่มน้อย ทุกคนเป็นคนไทยหมด เท่าที่นั่งดู ทุกคนเป็นคนไทยหมดไม่ว่าจะอพยพมาจากจีน นี่ผมอยู่ภูเก็ตเนี่ย นะคนจีนเข้ามาทำมาค้าขายในช่วงรัชกาลที่5มาสร้างบ้านแปลงเมืองทำเหมืองแร่ มาใหม่ๆก็ยกพวกตีกันอยู่แต่หลังๆมาอยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไป เป็นพระราโชบายมากกว่าว่าทุกคนที่มาอยู่ในผืนแผ่นดินนี้เป็นคนไทย ทั้งสิ้น แม้แต่อีสานบ้านเราเองก็ตามนะครับบางคนก็อพยพมาจากเวียงจันทร์มาจากหลวงพระบางพอจะอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ก็เป็นคนไทย ทางเหนือก็เหมือนกันแหละไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่เนี่ย นะพอมาอยู่ไปอยู่มาก็เป็นคนไทยหมดเลย ทุกคนคือคนไทย พม่าไม่ใช่นะครับ พม่าไม่ใช่พม่าไม่ใช่ แบบประเทศไทย ถ้าอยู่แถวแถว ทวงทวายแถวลงมาตรงเนี้ยตรงกันข้ามแถว ประจวบคีรีขันธ์ นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นพวกมอญเรียกว่ามอญสเตทซึ่งมอญสเตทนั้นเขามีแผนงานโครงการนะผมเคยเห็น เขาจะทำศูนย์การค้า เขาจะ มีท่าเรือทวงทวายประมาณนี้พวกนี้พวกมอญรัฐมอญ เหนือขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นกะเหรี่ยงแถวแถวด่านเจดีย์3 องค์ นะ ตรงนั้นคือบ้านซองกะเลียเคยไปอยู่พักหนึ่งแหละผมตรงแถวๆนั้นน่ะ ยิงกันสนุกเหมือนกัน นะครับคือประเทศพม่าเขาจะมีหลายชนกลุ่ม นะขึ้นเหนือไปหน่อยก็จะเป็นว้าขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นฉาน ของเจ้ายอดศึก นะครับ มีทั้ง ฉานคัชชินชินอุ้ยมากมายก่ายกองเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยแม้ว่าจะยังไงก็ตาม ทุกคนเป็นคนไทย ไม่เคยบอกว่าฉันจะเป็นคนนู่นนี่นั่น ไม่เหมือนพม่า นะครับแต่ทีนี้พม่ามันก็ต่างจากบ้านเราเหมือนกัน หลังจากสิ้นสุด กษัตริย์นะครับระบอบกษัตริย์ นะในสมัยราชวงศ์อลองพญา นะครับสิ้นสุดลงแล้วก็อังกฤษมายึด นะ จนกระทั่งว่า ปกครองประเทศพม่ามาอย่างยาวนาน พอจะได้เป็นเอกราชหน่อยก็มาฆ่ากันอีก ก็คือมาฆ่าพ่อซูจีนี่แหละครับคือองซาน จนกระทั่งว่าทหารยึดมาเรื่อย ทหารที่ยึดมาเรื่อยนั้นคือเนวินนะครับเนวินนั้นเป็นเพื่อนกับพ่อของซูจีนะครับ พ่อของซูจีรวมกัน30คนเนี่ยกรีดเลือดสาบานกันที่กรุงเทพนี่แหละนะครับ เข้าร่วมรบกับญี่ปุ่น เพื่อที่จะพาญี่ปุ่นไปขับไล่อังกฤษในตอนนั้นแต่สุดท้ายก็ขัดแย้งกับญี่ปุ่นนะครับ นั่นแหละ ประเด็นมันก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็ พยายามนะครับที่จะ ปกครองประเทศโดยใช้ระบบทหารนำ เอาละครับนี่คือรายการหนึ่งถ้วยกาแฟสำหรับวันนี้ทาง Podcast กับผมณรงค์ชื่นนิรันดร์มีเป็นประจำทุกวัน ขอให้ติดตามเฝ้าต่อไปนะครับ เพราะว่าผมจะมีเรื่องราวเหล่านี้ มาเล่าสู่กันฟังทุกวันละครับช่วงสายๆเกี่ยวกับเรื่องของซูจีเรื่องของพม่าน่าสนใจ นะครับโดยเฉพาะการสิ้นยุคสิ้นสมัยกษัตริย์ราชวงศ์สุดท้ายของพม่า ก่อนหน้านั้นพระเจ้าประดุงก็เคยยกทัพมาตีบ้านเรา โดยเฉพาะที่ภูเก็ตก็มีเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ภูเก็ตออกอากาศที่นี่ เอาละครับหมดเวลาจริงๆสำหรับวันนี้พรุ่งนี้พบกันใหม่ กับหนึ่งถ้วยกาแฟทาง Podcast สวัสดีครับ